ยังสามพันกูได้เนี่ย แรงดีไม่มีตก
เครื่องสามพันแรงดีไม่มีตก
ไปคุณเลยป่ะ
โอ้
เดี๋ยว เฮ้ยของ เอาฮานะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่เพื่อนนะครับ เมื่อคืนติดลบเท่าไหร่นะ
ลบไหนลบสอง
ลบสองเนาะ
ลบสองลบหนึ่งนี่แหละ
เอ่อ หนาวนะครับเริ่มหนาวมากแล้ว เราจะย้ายพวก
ลบหนึ่งเราดูไม่ได้เลย
ต้นกล้วยนะครับผมแล้วก็มะละกอย้ายหมดเลยนะครับเพราะว่าฝั่งนี้จะมีไม่มีไม่มีเอ่อเครื่องทำความอุ่นเนาะ นะครับเราจะย้าย เข้าข้างใน ภายในคืนเดียวนะครับผมดูสภาพใบ ใบไปหมดเลย เนี่ยไม้เศรษฐกิจของเรานะครับ หนุ่มเล็กแล้วก็หนุ่มเกษตรหนุ่มแฟรงค์เรา นะครับได้ทำการย้ายเนาะแต่ละกระถางก็เอาเรื่องเหมือนกันหนักนะครับเพราะว่าผสมเนื้อดิน เป็นประมาณนี้นะครับในเมืองหนาวเนาะ การดูแลต้นไม้นะครับผมเราก็ต้อง อ่าสนใจใส่ใจเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการดูแลช่วงหน้าหนาวนะครับดูแลยากมากนะครับ ถ้าสวนไหนไม่มีไม่มีที่ทำความอุ่นนะครับก็ ลำบากนะครับการปลูกต้นไม้ นี่ก็คือการทำงานของหนุ่มเกษตรเนาะเดี๋ยวตามไปชมกันครับผม อ้าวหนุ่มแฟรงค์ทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
อืมเนี่ยหนุ่มแฟรงค์ครับ เดี๋ยวตามมาชมกัน
ปลากล้วย โอ้ยบ่ได้เดี๋ยวเอาเพลงมาเปิดได้เสีย
เอากูบอกว่าเปิด
เอามากในภาคคนแล้วเนาะ
เอาเพลงมาเปิดน้ำตัว
เอาภาคคนแล้วเนาะ เออ
ให้อยู่เนาะทางก่อนเนาะ ทางไง
เออ
ไปเกียบแล้ว
กล้วยปีเหรอ
นะ
เจอกระถางไง
เหี้ยออกกันดินี่ ใบเสียหมด การตอบ เป็นยัง
สบายเด้อ
เออ
ม่วนเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวแต่กระถางเนี่ยนะ
อืมระวังกัน น้ำหมดห้อง
เป็นต้นต้น
งานเขาแล้ว
เออมันมา
ไอ้กู้แล้วเลยวะ
เรียกล่มมาเลยไอ้เชี่ย โอ้สิเบิดป้านี่
คือไหววะ
เดี๋ยวว่าคนนี้ละ
แยกเนาะ ต้นกล้วยต้นหุ่ง เอาดึงหักมากล้วยบ่เป็นหยังแต่บักฮุงเหี่ยว
อะไรคือบอกคงเหี่ยว
บ่ไอ้หักจังซี่นะ
อ่า
คันมันดึงขึ้นมา
ใบไหม แต่นี่ก็เย็นแล้วเนาะ ฝุ่นแห้งๆ
เหนื่อยไหม หนุ่มเล็ก
เออ ต้องพูดถึง
เออ
<laughs>
ยายกล้วย
นี่บ่ได้ดิ
ระวังเด้อม้วนไปน้ำ รับเหมาอยู่อิสราเอลอะสวนกล้วย
อ่ะ
เรียกว่าสวนกล้วยอยู่อิสราเอล
บอก
เออ
มัดกล้วยไว้แล้วก็ ปลูกต้นกล้วยรถวะ
ไปก่อน
เย่ เป็นเห่าปลูกกล้วยรถ
เออ
ปลูกกล้วยขายรถวะ
กล้วยขายโดยเฉพาะ ขายลูกนะ
แต่ว่าต้องตำร่องมัน เทปูนเป็นทางไว้รถเข็นด้วย
เนี่ยก่อน
ต้องตามทางสิ เทเทปูนไว้จะใส่รถเข็นเลย
เออดีดีแล้วนะ
ตัดกล้วยเนาะน้ำตัดกล้วย รถเข็นมาเลย
โอ้ยยังไงแก่ทาน ค่ะ
มาทางนี้อุ้ยฮ้อนพุ่นละ เนาะ
ไป
แล้วก็
โอ้โห เราไปเชียร์
นี่เนาะ
ยังมาอยู่
ก็รู้กัน
ใบ เหลืองหมดไหม้หมด แต่ก็ยังไม่เป็นไรนะครับผมใบที่ไม่ดีเราก็ตัดทิ้งได้ อืมมาโลกเซียกัน
เอาลงกระเสีย
อ่ะอีกนิดอีกนิดอีกนิด สู้ๆ
เฮ้ยผมตกเปล่าตรงจะที่มึง
อืม
หาสิบต้นหมด
โอ้ยผมบ่หวั่นหรอ
ว่า
ว่าทำงานไปมา
ท้องเลย
<laughs> ขาอ่อนวะ ดูนะครับผม หนุ่มเกษตรก็ใช้กระถางแบบนี้เนาะ นะครับส่วนเนื้อดิน เราก็ผสมเนื้อดิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พวกมะพร้าว สับไปด้วย นะครับพวกดินเก่า ดินกระถางเก่าที่ดินสำหรับปลูกต้นไม้นะครับ ก็เอามาผสมคลุกเคล้ากันเนาะ ก็จะได้มา สูตรนี้นะครับเพื่อที่จะการโยกย้ายนะครับ ก็ง่ายนะครับไม่หนักเรา เป็นไม้กระถางแบบนี้นะครับผมไว้ ขายให้กับลูกค้าลูกค้าสั่งก็ สามารถยกไปได้เลยเนาะ ดูสภาพ ทั้งคนทั้งต้นกล้วยก็พอๆกันเลยตอนนี้ <laughs> เยอะมาก
ดูเลยครับขนาดต้นกล้วยมีสารน้ำเกลือ
อืม <laughs>
กล้วยเขายา
เราไม่ต้องรดน้ำเสียเวลารดน้ำเนาะเราจะมีสาย ต่อนะครับสายยางต่อ ประมาณนี้ ให้ถอดถอดถอดให้พี่ๆเพื่อนบ้างนะ นี่ เอ่อ
จะเปียก
ระบบสายน้ำหยดนะครับผม
ถึงโน่นได้ปะเนาะไป มาป้าขวบแล้วอ่ะ
ลองลองเป็นขวดดู
เว้ยเอ็ดขวบกับห้านะ มีเสียเสียเด้อ
เอาดันมาดันมา
ไอ้
เฮ้ย เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะมาไว้ ตามข้างเนาะทางเดิน อ่าเยอะมากนะครับผม เนี่ยประมาณนี้ แล้ว หนุ่มเกษตรมีโอกาสเนาะนะครับถ้าว่างๆ จะมาอัปเดต นะครับ ดูไม้ด่างนะครับหลากหลายชนิด ภายใน สวนเพื่อสุขภาพเนาะ นะครับไม้ด่างเราเยอะมาก นี่ ปีกล้วยก็มี โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ อัปเดตให้ชมบรรยากาศในการทำงานนะครับ คนย้ายต้นกล้วยต้นมะละกอนะครับต้นไม้ เข้า ในเฮา นะครับซึ่งในเฮานี้ก็จะมีเครื่องนะครับทำความอุ่นเนาะ ซึ่งต้นไม้ก็สามารถอยู่ได้นะครับผม ใบเสียหมดเลยใบไหม้หมดเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถตัดทิ้งได้เลย นะครับเดี๋ยวใบใหม่ก็แตกหลอดใหม่ก็แตก สบาย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ